ดูฟาร์มวัวกัน วัวก็มีแต่ตัวสวยๆเนาะ
ใช่ อันนี้ก็โถ
ขายหมดขายหมดทุกตัว
ไม่รู้ขายหรือเปล่าเนี่ย
โอ้อันนี้บามัน
เด็กก็กีอีเยอะหนูแล้วไง
ตอบรูปก็ตัวงาม อ่ะหัวขุนเออ
โอ้ยไหม
อ้วน เจ้าเลี้ยงดี ให้อาหารดีมากเลยอ้วนตึ๊บเลย
เติมมันเติม
แล้วฟางนี่เราใส่อะไรอีกไหมยูเรียยูเรไม่ใส่ให้กินเพียวๆเลย แล้วค่อยมีหัวอาหาร
อันนี้เออพออาหารอากีอากีสี่ห้านาทีแล้วใส่ฟาง
อืมอืม โอ้ให้กินอาหารก่อนแล้วก็ฟางมาลง
อาหารเนี่ยคือแม่พี่เดือ
โอ้ยไป
แต่ตัวสวยๆเนาะเพราะว่าเรา
โอ้ยไหม
มันอ้วนมันก็
ไปหนังเป็ดเลย
เนาะ พูดถึงรอเชือดหรือว่ายังไงหรือว่าแล้วแต่
ไม่ใช่แล้วนี่เราจะขายมา
ตรงครับ
อันนี้ก็เลี้ยงขาย
โอ้
ขายอยู่
เออเออเออ
เด็กแบบนี้ก็ไม่เชื่อ
อื
เขากีกีกีแต่ก็หนอ
ม ใช่ใช่เพราะว่ามันมันไม่เดิน อย่างอย่างนี้ก็เลี้ยงไงแต่เราเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบมันนอกปล่อยเลี้ยงมันมันก็จะผอมเพราะมันเดินไงเดินวันหนึ่งเดิน
ถ้าเดินก็ไม่ได้
ใช่เดินหลายโลอ่ะ
เดินเดินก็
อันนี้มันไม่ได้เดินมันก็อ้วนเนาะ
เอาแบบนี้
โอ้ยไหมเนี่ยนะ
หัว
อ้วนอ้วนมาก
หัวเครื่องม้วนเนี่ย
อ่ะพี่
ฮะ
นี่ โอ้ยไหม
อ้วนสิ
ดูดิ
อ้วนตึ๊บเลย
ข้าวตันตู
ตัวละตัวงามงาม อันนี้งัวหู
อืมใช่ก็แก่แล้วไงอย่า
ใหญ่เออใหญ่
มาอย่าไม่ อย่าไม่ทูเดินเลยอ่ะพี่ก็เผาไงนี่ก็ให้กี่
อืม
อาหารเดี๋ยวโอ้
อืมเพราะว่าพวกนี้มันโครงสร้างใหญ่งัวหู
ใช่ อืม
เนี่ยพอทันได้ถึงเดือนแต่มาผอมๆอ้วนแล้ว เพิ่นเอามาขุนมันไม่ได้ยางเนาะแต่ว่ามันโครงสร้างใหญ่หรือว่าแม่ พวกงัวหูเนาะมันมันใหญ่อะงัวหูเนาะ
อืมโอ้ยไง
ใช่
ก็มาก็เผากระดูกกระดูกกระดุม
แต่ว่าแม่นเขาชอบเขาจะชอบซื้อวัวแบบนี้แหละพร้อมๆใช่ไหมถ้าเราเอามาขุนนะเออมันมันจะขึ้นไว
อืม คืออะไร
ถ้าวัวอ้วนแล้วมันขึ้นช้า
ใช่
มันอ้วนอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืมก็ตัวมันงามปะมันอ้วนหลังเปหลังเป็ดมองหนอกบอกนั่นเด้อ
มาก็ไม่อ้อยแน่นอนนะที่ตรงนี้เนี่ย
อืมมองหนอกบอกนั่น
อ้อยไม่อ้อยเท่าไหร่นะปกติมาตอนนี้
อืม หนอกย่างงามเลยกูละ คอนโจโก้
ข้าวตันตู
แต่ละตัวเนาะกี่ตัวเนี่ย
ที่มอยี่เอ็ดตัว
ยี่สิบ
ยี่เอ็ดตัว
ยี่สิบเอ็ดโอ้ยมันเยอะกว่านั้นนะเราว่า มันเยอะกว่านั้น
เออยี่เอ็ดตัว
ไหน จัดไว้นะ
ไม่ไม่เกี่ยวอ่ะนี่นะ
โอ้เฉพาะล็อกนี่อ๋อ
อืมอันนี้ก็จะซื้อเองนู่นอ่ะที่ข้อข้อแต่เนี้ยจะอยากจะซื้อเอง
เออเออ อ๋อ อืมเออถ้าคอกว่างก็เอาเข้ามาอีก
เออก็จะหา
เสียบางไงอ่ะ
อันนี้ก็มาไม่ไกลกว่าสองสามวันนะ
ดูมึงแม่นี่ดูไงหลายเสีย ใหญ่มาก
โอ้
ป๊อด
หัว
ไงหรือวะ
ไงเป็นระยะวะ
แห้งอ้วนแล้วก็นี่หลำเป็นแต่ย่านถ่วมหัว แต่มันไม่ดุใช่ไหม
อะไรนะ
วัวดุบ่
อืม
วัวให้ไหมน่ะ มันดุไหมมันชนไหม
ไม่ชูแล้ว อันนี้ก็ไม่ถอเขาอยู่อย่างนี้
อืมอีบี
อืม
ทองทองมันใหญ่แล้วอืม
อืม
ทองใหญ่แล้ว
เป็นพอดี
โอ้งามอยู่แมนอยู่ได้อยู่
โอ้ มันอ้วนหมดละเขามันเสีย
เอา
ตำหนิอยู่เขา
อันนี้ก็มาแล้วสองสาวแล้ว
อืม
อันนี้ข้อบอกตัวนี้ก็ว่าใช่ไหมแต่ก็จะจะซื้อใหม่สี่ห้าตัว
เออเดี๋ยวก็ ใช่ใช่แมนเดี๋ยวข้องว่าง
ก็จะมาวันไหนก็ไม่รู้
เออ คือจากน้อยเพิ่งกะหามาใส่
ไอ้ที่อะไร อะไรอ่ะก็คิดว่า น้ำก็สองวันสามวันก็แรก เมื่อเดินไงให้กินน้ำสะอาดสะอาด อันนี้ปกติตอนนี้
อ๋อ
สองวันสามวันก็
ให้เปลี่ยนเออโอ้โอ้
เปลี่ยนมา ไม่กินน้ำนั่นก็อ้วน
เออ แมนเหรอเนาะมันกินหัวอาหารเนี่ยมันจะเหม็นเน่าเสียบักไงอ่ะ
สองมือสามมือเปลี่ยน
เออแมน
นี่ก็ข้อว่าอย่าทำสะอาดแบบนี้แหละ
อืมอืมอืม
ก็หัวไม่มีก็ทำสะอาดไป
โอ
อื้ม
สวมหัวมันก็เลย
โอ้สวยมากเลยเนาะ
เห็นหงแล้วนะ
อ่าไม่มี โอ้ยดีนะ
สุดยอด
เออโอเคโอเคไหน
บอกค่ะบอกหรือเปล่าไม่บอกอ่ะก็
บ่บอดบ่บอด
ว่าว่า
ไม่ใช่ตรงเนี้ยมันลงมาเออมัน
ว่าว่าว่าเยอะแยะเพราะอันนี้ตามมองไม่เห็นเลยนะโอ้ยดี
เออ เอ อ
ตามไม่บอกหรอปะ
เออไม่ไม่บอดไม่บอด
ดูที่กี่กี่เสก็โหใหญ่ก็โอ้ย
เออ
จะเตะละโถนะ
โอ้ยเจ้า
มาสิบ่ฮอดหน้าเลย
นี่ก็ มาดูเฉยๆโอ้ต้องต้องพูดถึงถ้าเราจะถามนี่ต้องถามเท่าแก่เรื่องราคาใช่ป่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะ อ่า
ไอ้แพะนะ
เออแพ่แพ่เขา ลูกเขาก็เขาบอกว่า พี่บอกว่าเจ็บผังข้าผังว่าพี่จะซื้อไหวไหม
อ๋อ
ก็เปลี่ยนก
เออเขาเขาต้องมันอืม
ก็คงมาพี่ก็โทร
ต้องคุยกับเราเขาว่าล่ะ
แต่อย่าบอกเลย
อืม
นู่นน่ะเนี่ยนู่นตัวนี้ก็เขาบอกว่าเจ็บผังพี่จะซื้อไหวไหม
อืม เนี่ยตัวตัวตัวนี้เหรอ
เออตัวนี้เดิน
เจ็ดพันห้าอ๋อแต่
ก็พออยู่ เอาไหม ว่าจบ จบไวไหม